สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทบทวนก่อนสอบกลางภาคกันนะคะลูก ดูนะเดี๋ยวจะได้คะแนนดีๆเนาะ เรามาดูโจทย์ข้อที่ 1 กันค่ะ 2x ลบ5เท่ากับ 3x ลบ20ทำยังไงดีคะ ข้อนี้ไม่ยากเลยเนาะ เราก็คือนำ x ไปอยู่ฝั่งเดียวกัน ซึ่งเราจะเห็นว่ามันมี 3x กับมี 2x ค่ะ ตัวไหนมากกว่าคะ 3x ใช่ไหม ถ้า 3x มากกว่าเอา 3x อยู่ที่เดิม เอา 2x มาหา 3x ก็เอามาลบ 2x เมื่อ 2x มาจากฝั่งซ้ายแล้วฝั่งขวา มาจากฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายก็จะเหลือแต่ลบ5นะ เราก็เอา 20 ไปค่ะ แต่ว่าต้องเปลี่ยนเครื่องหมายนะ ลูกอย่าลืมนะ ทีนี้บรรทัดต่อไปจะได้อะไร ลบ5บวก20 ได้ 15 3x ลบ 2x เหลือ x ข้อนี้ง่ายๆเลยคำตอบตอบแล้วค่ะ x เท่ากับ 15 เนาะ ต่อไปไปดูที่ข้อ 2 ข้อ 2 เราเจอโจทย์ลักษณะนี้มาบ่อยครั้งแล้วนะคะ เป็นโจทย์ที่เกี่ยวข้องกับ ทศนิยม หรือถ้านักเรียนมองคร่าวๆดูเนี่ย ทศนิยมมันก็อาจจะหายไปได้นะคะ แต่ถ้าเกิดใครไม่ชัวร์จริงๆ ก็คูณ 10 คูณ100 คูณพันเข้าไปเพื่อให้ทศนิยมหมดไป แต่เวลาคูณอย่าลืมว่า ในโจทย์มีกี่จำนวนต้องคูณให้หมดเลยนะ แต่ข้อนี้อันนี้พอครูจูนมองแล้วครูจูนจะดูว่า 1.5 เนี่ยมันสามารถลบ 0.5 ได้ จะทำให้ทศนิยมหายไปเนาะ ก็เลยลองทำดู2x ยังอยู่เฉยๆก่อนนะ 1.5 ลบ 0.5 ก็ได้บวก 1 ค่ะ พอด้านขวาบ้างด้านขวามีอะไร featuring กันได้ ก็คือ x กับบวก 3x กลายเป็น 4x บวก 2เริ่มง่ายแล้วนะ เราก็เอา x ไปอยู่ข้างเดียวกันค่ะ โดยที่ 4x เนี่ยมันมากกว่าก็เลยเอา 2x มาลบที่ด้านขวา ด้านซ้ายก็เลยเหลือบวก 1 เนาะ เราก็เลยเอา 2 เนี่ยไปลบ 1 ลบ 2 ได้ลบ 1 ค่ะ เท่ากับ 2x ดังนั้นถ้าเราต้องการ x เดียว เราก็นำ 2 ไป หารที่ด้านซ้าย ค่อยๆทำไปนะคะ มันจะไม่ยากเลยลูก ค่อยๆแกะไปทีละปมเนาะ ต่อไปเราจะไปดูที่ข้อ 3ข้อ 3 เกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็เป็นการแจกแจงเข้าไปในวงเล็บถูกต้องไหมคะ ตรงนี้มี 5 อยู่เราก็แจกเข้าไปนะ 5 ตัวนี้มีค่าเป็นบวกนะจ๊ะ เราก็จะได้ว่า 7m บวก 5m ลบ 10 คำเตือนนะคะ จากที่ครูจูนตรวจแบบฝึกหัดหรือการบ้านมาหลายๆ ครั้ง เวลานักเรียนแจกเข้าไปนักเรียนลืมเอา 5 ไปแจกที่ 2 นะคะ นักเรียนแจกเฉพาะตัวข้างหน้ามันก็เลยผิดเนาะ ด้านขวาเป็นลบ 10 บวก 2m ด้านซ้ายเราหาตัว featuring ให้ได้ก่อน นั่นก็คือ 7m บวก 5m นะคะ ได้ 12m ลบกับ 10 เท่ากับลบ 10 บวก 2m จากนั้นเราเอา m ไปอยู่ฝั่งเดียวกันค่ะ จะเห็นว่า 12m มันเยอะกว่าเนาะ ก็เลยเอา 2m ไปลบซะ ฝั่งขวาก็จะเหลือลบ 10 เราก็เลยเอา 10 จากฝั่งซ้ายจากลบเปลี่ยนมาเป็นบวกค่ะ ฝั่งซ้ายค่ะ 12m ลบ 2m เหลือ 10m เท่ากับลบ 10 บวก 10 เป็น 0 จ้ะ จึงได้ m เท่ากับ 0 0 มาจากไหนก็คือเอา 10 ไปหาร 0 ก็ได้ 0 นะ ต่อไปค่ะ ข้อ 4 ข้อ 4 เป็นโจทย์ที่เกี่ยวข้องกับเศษส่วนนะคะ เราควรจะทำตัวส่วนให้หมดไปก่อนเนาะ มันจะได้ไม่ยุ่งยาก เราก็เอาหาคอรนอของอะไร หาคอรนอของ 4 ของ 2 ของ 8 ซึ่งคอรนอของ 4 2 8 นั่นก็คือ 8 ค่ะ เราก็เลยเอา 8 คูณตลอดสมการ คือสมการนี้เราจะคูณไปทั้งหมด 3 ที่ด้วยกันนะ จากนั้นค่ะ หาตัวมาตัดทอนอะไรตัดทอนได้ 4 1 4 4 2 8 ดังนั้นพจน์แรกก็จะได้ 2 คูณกับ 2x สิ่งที่เจออีกก็คือเวลานั้นนักเรียนลืมตัว x ไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเตือนตัวเองนะ2คูณ 2x ได้ 4x ต่อไปบวก พจน์ที่ 2 2 1 2 2 4 8อันนี้ถ้าตัดได้ 4 เนี่ย กรุณาเขียน 4 ไว้ข้างหน้าวงเล็บก่อนนะลูกนะ เป็น 4 ในวงเล็บ x บวก 3 นะจ๊ะ เท่ากับ 8 ตัด 8 ได้ 1 1 คูณ x ลบ 2 จำนวนใดก็ตามที่คูณ 1 ก็ได้เท่าเดิม ก็กลายเป็น x ลบ 2 เนาะ จากนั้นลูกก็ทำการแจกแจง 4 เข้าไปในวงเล็บค่ะ ก็จะเป็น 4x บวก 4x บวก 12 คำเตือน อย่าลืมเอา 4 ไปแจกที่ 3 ด้วยนะ ด้านขวายังคงเหมือนเดิม จับคู่ featuring ก็จะเห็นว่า 4x เนี่ยมันสามารถรวมกับ 4x ได้เป็น 8x บวก 12 เท่ากับ x ลบ 2 นั่นเองนะคะ แล้วก็เอา x ไปอยู่ฝั่งเดียวกันค่ะ 8x ลบ x เท่ากับขวามือเหลือลบ 2 แล้วก็เอาลบ 12 ไปอยู่ด้วย 8x ลบ x ได้ 7x ลบ 2 กับลบ 12 ได้ลบ 14 ดังนั้น x เดียวเอา 7 ไปหารตอบลบ 2 จบไปแล้ว 4 ข้อ น่าจะทำได้เนาะต่อไปเราจะไปขึ้นข้อที่ 5 ค่ะ ข้อที่ 5 ตรงนี้ก็เป็นโจทย์ที่เกี่ยวข้องกับทศนิยมนะคะ เราก็เลยหาตัวมาคูณให้ทศนิยมหายไปดีกว่า จำนวนที่เอามาคูณคืออะไร เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งค่ะ เพราะฉะนั้นคูณด้วย 10 ก็พอค่ะ ที่ที่ 1 ค่ะ ที่ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 สมการหมดแค่นี้นะคะ ข้างหลังคือเขาให้เราหาค่าของ 22x บวก 12 ค่ะ ดังนั้นเนี่ยเขาจะหาค่านี้ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องหาค่า x ให้ได้เสียก่อน เราถึงจะได้ไอ้ก้อนเขียวๆนั้นนะไปนะ 2.5 คูณ 10 ก็ได้ 25 คำเตือน เวลาเอา 10 ไปคูณคูณเฉพาะตัวหน้าวงเล็บ เราไม่ต้องคูณในวงเล็บ ในวงเล็บยังคงหน้าตาเหมือนเดิม บวก 1.5 คูณ 10 ก็ได้ 15 x เท่ากับ 2 คูณ 10 ก็เป็น 20 x บวก 0.5 คูณ 10 ก็ได้ 5 ค่ะ จากนั้นทำยังไงต่อ ก็เอา 25 แจกแจงเข้ามาในวงเล็บนะ ก็จะได้ว่า 25 25 คูณลบ 2 ได้เท่าไหร่ ลบ 50x บวก 15x เท่ากับ 20x บวก 5 เนาะ อันนี้เหมือนเดิม จากนั้น ซ้ายมือมีคู่ featuring นะ ก็คือลบ 50 มาบวกกับ 15x นะ ก็จะกลายเป็น 25 ลบ 35x เท่ากับข้างขวายังคงเหมือนเดิมจากนั้นเราดูว่าระหว่างลบ 35x กับ 20x อะไรเยอะกว่า 20 ใช่ไหม20 20 เป็นบวกอะเนาะ ก็เลยเอา 35 เนี่ยมาบวกด้านขวา ด้านซ้ายก็จะเป็น 25 แล้วก็เอา 5 ไปลบค่ะ ได้เท่าไหร่คะ 25 ลบ 5 ได้ 20 เท่ากับ 20x บวก 35ขออภัย เราบวกกันได้เลยใช่ไหมคะ 20x บวก 35x ได้เท่าไหร่คะ ได้ 55x ค่ะ จากนั้น x เดียวก็เอา 55 ไปหาร ตัดได้ไหมคะลูก เอาแม่ 5 ตัดเนาะ 5 4 20 51 เป็น 55 จึงได้ว่า x มีค่าเท่ากับ 4 ส่วน 11 ค่ะ แต่โจทย์ไม่ได้ให้หา x อย่างเดียวนะ ไปดูซิโจทย์ให้หาอะไร หาเจ้าก้อนสีเขียว 22x บวก 12 ค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะหา 22x บวก 12 จึงมีค่าเท่ากับ ตรงไหนที่มี x เราก็เปลี่ยนเป็นเศษ 4 ส่วน 11 ค่ะ เราก็จะเป็น 22 คูณ 4 ส่วน 11 ได้เท่าไหร่ค่อยบวกกับ 12 เนาะ 11 1 11 11 2 22 ค่ะ ได้เป็น 2 คูณ 4 ได้ 8 8 บวก 12 ตอบ 20 อย่าลืมนะ โจทย์ให้หาอะไรเราดูให้ชัดๆก่อน เพราะมิเช่นนั้นเราได้ x เป็น 4 ส่วน 11 เราไปกากบาทเลือกข้อนั้นเลย เราก็อาจจะผิดได้นะคะต่อไปค่ะ ข้อ 6 ข้อ 6 เป็นการแก้สมการเกี่ยวกับเศษส่วนเนาะ เรามีความรู้เดิมอยู่ว่าเราต้องหาอะไรคะ คอรนอของตัวส่วน ซึ่งดูแล้วมันก็จะเป็น 8 ใช่ไหม เราก็เอา 8 คูณตลอดสมการ ข้อนี้คูณ 4 ที่ ข้างหลังไม่ต้องคูณ เพราะข้างหลังเป็นสิ่งที่เราจะหาว่ามันมีค่าเท่าไหร่ ไอ้7ส่วน 2x ลบ3เนี่ยนะคะเราก็ไปดูว่าเราจะตัดทอนแล้วนะ 8 1 8 8 ตัดหมดนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้1คูณ 2x ก็ได้ 2x ที่ลูกๆชอบทำมาก็คือลืมตัว x อยู่เรื่อยเลย ต่อไปพจน์ที่ 2 4 1 4 4 2 8 ใส่เครื่องหมายลบไว้ก่อน ตัดได้ 2 2 ไปคูณอะไร คูณทั้งก้อนนะคะ เท่ากับ พจน์ที่ 3 2 1 2 2 4 8 ค่ะ ตัดได้ 4 ก็เป็น 4 แล้วมีวงเล็บค่ะ พจน์สุดท้าย 818 818 ค่ะ บวก 1 1 จะเขียนหรือไม่เขียนก็ได้เนาะ ก็เป็น 7x ลบ 2 เป็นแบบนี้ จากนั้นหนูก็ทำการแจกแจงเข้าไปลูก อันนี้ต้องแจกลบ 2 เข้าไปนะจ๊ะ ส่วนอันนี้แจกเฉพาะ 4 เข้าไป เครื่องหมายเป็นบวก ก็จะได้ว่า 2x ลบ 2 คูณ 2x ได้ลบ 4x ลบ 2 คูณลบ 3 เป็นบวก 6 ทันเนาะ ต่อไป 4 คูณ 3x ได้ 12x ลบ 4 บวก อันนี้ก็เปิดวงเล็บได้เลย เป็น 7x ลบ 2 จากนั้นเรามาดูว่าฝั่งซ้ายฝั่งขวามีอะไรที่เราจะ featuring ก่อนให้มันดูง่ายขึ้น นั่นก็คือ 2x สามารถลบ 4x ได้ ส่วนฝั่งขวาก็จะมี 12x บวก 7x กับลบ 4 กับลบ 2 นะ มาดูฝั่งซ้ายค่ะ 2x ลบ 4x ก็ได้ลบ 2x บวก 6 เท่ากับฝั่งขวาลูก 12x บวก 7x ก็เป็น 19x ลบ 4 กับลบ 2 เป็นลบ 6 ค่ะ เอา x ไปอยู่ฝั่งเดียวกันเหมือนเดิมนะ ก็จะได้ว่า 19x บวก 2x ด้านซ้ายมือเหลือ 6 ก็เอา 6 ไปบวก 6 จากฝั่งขวานะคะ จะได้เป็น 12 มีค่าเท่ากับ 21x จากนั้นเราก็หาค่า x ค่ะ โดยเอา 21 ไปหาร 12 พอที่จะตัดได้บ้างไหม สามารถเอา 3 ตัดได้นะ 3 4 12 3 7 21 ค่ะ เพราะฉะนั้นค่า x คือเศษ 4 ส่วน 7 ตอบได้ไหมยังตอบไม่ได้นะ เพราะสิ่งที่โจทย์ต้องการหาคืออะไรไปดูที่โจทย์ค่ะ โจทย์ให้หาเศษ 7 ส่วน 2x ลบ 3 นะ เราก็เลยต้องทำต่อนะ เท่ากับ เพราะฉะนั้นเศษ 7 ส่วน 2x ลบ 3 จึงมีค่าเท่ากับตรงไหนที่มี x เราก็เปลี่ยนเป็นเศษ 4 ส่วน 7 ค่ะ เศษ 7 ส่วน 2 คูณด้วย 4 ส่วน 7 แล้วเราก็ลบ 3 นะ เรามาดูว่าอะไรตัดได้ 2 1 2 2 2 4 7 1 7 7 1 7 ดังนั้นที่ตัดไปแล้วก้อนแรกก็จะเหลือ 2 เอาไปลบกับ 3 2 ลบ 3 ตอบลบ 1 ค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าค่อยๆทำมันก็ไม่ยากเลยนะ ต่อไปเราไปดูข้อต่อไปคือข้อ 7 ค่ะ เริ่มเลย จำนวนนับ 3 จำนวนเรียงกัน เอ๊ะ อะไรคือจำนวนนับ 3 จำนวนเรียงกันนะ ก็ติ้งต่างให้เป็นอะไรคะ ยกตัวอย่างเช่นมันเป็น 1 2 3 หรือไม่ก็ 15 16 17 เนี่ยค่ะ มันจะบวกเพิ่มทีละ 1 แต่ทีเนี้ยไอ้3จำนวนเรียงกันเนี้ยเราไม่รู้ว่าจำนวนแรกเป็นเท่าไหร่ เราก็เลยติ้งต่างให้จำนวนแรกเป็น x ค่ะ ตัวต่อไปมันจะเพิ่มขึ้นทีละ 1 จึงเป็น x บวก 1 ค่ะ ตัวต่อไปก็จะกลายเป็น x บวก 2 ค่ะ ครบ 3 จำนวนแล้วใช่ไหม ต่อไปเราไปดูสิ่งที่โจทย์บอกค่ะ 3 เท่าของจำนวนที่ 3 คือตัวไหนจำนวนที่ 3 จำนวนที่ 3 ก็คือตัว x บวก 2 เนาะ เพราะฉะนั้น 3 เท่าหมายถึงเอา 3 ไปคูณค่ะ เราก็เขียนเป็นสมการว่า 3 คูณกับ x บวก 2 ต่อไปค่ะ โจทย์พูดว่า มากกว่า อันนี้เป็นการเปรียบเทียบว่าไอ้3คูณกับ x บวก2อ่ะมันมากกว่าอะไรสักอย่าง ดังนั้นมากกว่าเท่าไหร่เราก็เลยเอาไปลบค่ะ มากกว่าอะไรคะ เราก็ไปดูต่อเนาะ ผลบวกของอีก2จำนวน ตรงไหนคืออีก2จำนวน ก็คือ x กับ x บวก 1 นั่นเอง ให้เอามาบวกกันนะ ก็จะกลายเป็น x บวก x บวก 1 แล้วเจอคำว่าอะไรอีกแล้ว เจอคำว่าอยู่ อยู่คืออะไร คือเครื่องหมายเท่ากับ เท่ากับ 10 นั่นเอง นะคะ ต่อไปค่ะ เราก็ทำการ ตอนนี้เราได้สมการแล้ว จากนั้นเราก็แจกแจงเข้าไปค่ะ เดี๋ยวครูจูนแจกอันนี้ด้วยเลยนะ แต่เผอิญว่าอันเนี้ย <coughs> จะแจกลบเข้าไปมันคือลบ1ค่ะ นะคะ ไปค่ะ ได้ 3x บวก 6 เอาลบ1แจกเข้าไป หรือมีใครจะทำในวงเล็บก่อนก็ได้นะคะ x บวก x ก็เป็น 2x แล้วค่อยแจกลบ1ก็ได้ หรือใครจะแจกไปเลยทีเดียวก็เป็นลบ x ลบ x ลบ1 อย่างนี้ก็ได้นะ เท่ากับ 10 แล้วเราค่อยมาฟีเจอริงกันทีหลังว่าอะไรบ้าง ก็จะได้ว่า 3x ลบ x กับลบ x อีกอันนึงก็จะเป็นบวก 6 กับลบ 1 นะ 3x ลบ x ลบ x เหลือ x ไหมบวก 6 กับลบ 1 ก็ได้บวก 5 นะ เท่ากับ 10 อยากได้ x ทำไง ก็เอา 5 ไปลบเหลือ 5 ถ้าแน่อย่าเพิ่งตอบ พอเราได้ x ทุกครั้งเราก็ต้องมาดูว่าโจทย์ถามอะไร โจทย์บอกว่า จงหาจำนวน 3 จำนวนนั้นมันคือตรงไหนอะคะ มันก็คือตัวที่เราสมมุติไว้ตั้งแต่แรกค่ะ คือ x x บวก 1 แล้วก็ x บวก 2 เนาะ หนูก็สามารถเอาไปแทนค่าได้เลย x คืออะไร x คือ 5 x บวก 1 คืออะไร ก็ 5 บวก 1 เป็น 6 x บวก 2 ก็เป็น 7 ค่ะ เราก็เลยตอบ ดังนั้นครูจูนใส่ตัวย่อคือเพราะฉะนั้นนะ 3 จำนวนนั้นคือ ก็เป็น 5 6 ตามหลักภาษาไทยค่ะ ก่อนจะจบตัวสุดท้ายเราจะเชื่อมด้วยคำว่า และก็ตอบ 5 6 แล้วก็ 7 ค่ะ ต่อไปข้อ 8 นะ ลวดหนามขด 1 ยาว 30 เมตรค่ะ นำไปล้อมรั้วสนามรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ที่มีด้านยาวสั้นกว่า 3 เท่าของด้านกว้างอยู่ 5 เมตร ได้พอดี สนามมีพื้นที่เท่าไหร่ ข้อนี้พอมันพูดเกี่ยวกับเรื่องของสี่เหลี่ยมผืนผ้าลูกค่ะ วาดรูปก่อนเลยพอวาดเสร็จแล้วเราไปดูประโยคนะ มีอะไรบ้าง มีความยาวของลวดหนาม ที่เอาไปล้อมรั้วนะจ๊ะ และทีนี้สี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ เขาบอกว่ามีด้านยาวสั้นกว่า 3 เท่าของด้านกว้างอยู่ 5 เมตร พูดถึงด้านยาวสั้นกว่า 3 เท่าของด้านกว้าง ด้านกว้างถูกกล่าวถึงที่หลัง เราก็เลยติ้งต่างให้ด้านกว้างเป็น x เมตรค่ะ ทันเนาะ ต่อไปเราก็ต้องไปหาด้านยาวใช่ไหม ด้านยาวเป็นยังไง มันเกี่ยวข้องกับ 3 เท่าของด้านกว้าง ตรงนี้ 3 เท่าของด้านกว้างมันคือ 3x ถูกไหม แต่มันสั้นกว่า e 3x อะ สั้นกว่าแสดงว่ามีค่าน้อยกว่า ก็คือลบอยู่เท่าไหร่ 5 เมตร แสดงว่าด้านยาวของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็คือ 3x ลบ 5 เมตร ค่อยๆแกะโจทย์ไปเรื่อยๆ แล้วเราจะทำได้นะคะ ต่อไป ตอนนี้เรามีกว้างกับมียาวค่ะ สิ่งที่โจทย์ถามหาคืออะไร คือพื้นที่ เราก็ต้องคิดก่อนว่า พื้นที่สนามเราจะหาได้ยังไงวะลูก พื้นที่เกิดจากกว้าง คูณ ยาว แต่เรายังไม่รู้ด้านกว้าง เรายังไม่รู้ด้านยาว ดังนั้นเราไปดูสิ่งที่โจทย์บอกแล้วเรายังไม่ได้ใช้ นั่นก็คือ ลวดหนามที่มันยาว 30 เมตร มันไปล้อมรั้วค่ะ ล้อมรั้วก็คือเกี่ยวข้องกับอะไรบ้าง ความยาวรอบรูปทั้งหมดเลย ยังจำสูตรความยาวรอบรูปได้ไหมทวนนิดนึง ความยาวรอบรูป สี่เหลี่ยม ผืนผ้า มันเกิดจากเอาด้านกว้างกับด้านยาวเนี่ยค่ะ มาบวกกัน แต่มันมีอย่างละ 2 ด้านก็เลยคูณ 2 ดังนั้นเราจะแทนค่าลงไปตรงนี้นะตามสูตรมันคือ 2 ในวงเล็บกว้างกว้างเป็นเท่าไหร่คะ เป็น x บวกยาวคือ 3x ลบ 5 ได้แล้วความยาวรอบรูป ซึ่งมันเท่ากับความยาวของลวดหนามที่โจทย์บอกก็คือ 30 เมตร โอเคไหมทีนี้ครูจูนทำในวงเล็บก่อน x สามารถบวกกับ 3x ได้เป็น 4x ลบ 5 แล้วเอา 2 ที่อยู่ฝั่งซ้ายมือเนี่ยไปหาร 30 เลขมันจะได้น้อยลงก็เป็น 15 ที่เอาไปหารได้เพราะมันอยู่นอกวงเล็บนะ เราก็เลยส่งมันไปหารค่ะ จากนั้นเราแก้สมการปกติเลย เราอยากได้ x เราก็เอา 5 ไปบวกกับ 15 คิดเร็วเลยนะ ได้ จากนั้นจึงทำให้ x ของเรา 4 หาร 20 ตอบ 5 5 คืออะไร เราเอาไปใส่ที่โจทย์ หรือเรามาสรุปคำตอบให้ครูจูนก่อนก็ได้ 5 คือความกว้าง ดูจากรูปใช่ไหม นั่นคือ หรือเพราะว่าอย่างนี้ก็ได้นะ ใช้สัญลักษณ์ เพราะฉะนั้นหัวความ สนาม กว้าง ในรูปมันคือ x เมตร เราก็ได้ว่า 5 เมตร ยาว 3x ก็คือ 3 คูณ 5 แล้วก็ยังลบอีก 5 นะ 10 เมตร หาพื้นที่ได้หรือยัง โจทย์ให้หาพื้นที่เนาะ ได้แล้วเราก็เลยบอก เพราะฉะนั้น สนาม มีพื้นที่เกิดจากกว้าง 5 คูณยาวอีก 10 เท่ากับ 50 อะไรคะ หน่วยเป็นตารางเมตร จบแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาต่อข้อ 9 กันในคลิปถัดไปนะคะ อย่าลืมทบทวนนะคะ ลูกสวัสดีค่ะ